ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่อง รู้ตัวก่อนสติแตก การระเบิดอารมณ์โกรธที่ไม่สามารถควบคุมได้ สามารถทำให้เกิดการกระทำที่ไม่ยั้งคิดเช่น การใช้คำพูดด่าทอ หรือทำลายข้าวของ การร้องไห้หรือกรีดร้องอย่างหนักจนคนรอบข้างกลัว ภาวะสติแตกเกิดจากการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน สาเหตุของการก่อความรุนแรง ปัจจัยพื้นฐาน บุคลิกชอบใช้อารมณ์ ความรุนแรง เป็นโรคจิตเวช หรือการใช้ยาเสพติด ปัจจัยกระตุ้น อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้ การเผชิญหน้าท้าทายกับคู่กรณี สิบสัญญาณเตือนอารมณ์โกรธ ใกล้ระเบิด ความคิดเกลี้ยกล่อม หน้าเริ่มร้อน ปวดหัว หายใจถี่ขึ้น เหงื่อแตก กัดฟัน หัวใจเต้นแรง คิ้วขมวด เจ้าคิดเจ้าแค้น กำมือเกร็งกล้ามเนื้อ วิธีจัดการความโกรธ หนึ่ง ตั้งสติ สอง ประเมินความรู้สึกโกรธของตนเอง สาม หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สี่ นับเลขหนึ่งถึงร้อย เพื่อปล่อยใจให้จดจ่อเรื่องอื่น ห้า พักหรือหยุดการเผชิญหน้าชั่วคราว หก การใช้อารมณ์ขันหรือนึกถึงเรื่องสนุกสนาน เจ็ด หาทางระบายออกเช่น การออกกำลังกาย เป็นต้น แปด เดินหลบออกมาเพื่อลดความโกรธ เก้า เมื่อหายโกรธให้ทบทวนเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง การเข้าใจและรับรู้สัญญาณเตือนการระเบิดอารมณ์เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการป้องกันและจัดการกับอารมณ์โกรธ การรู้เท่าทันอารมณ์และการจัดการอารมณ์โกรธอย่างเหมาะสม เป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรทำทันที เนื่องจากความโกรธที่ไม่ได้รับการจัดการ จะนำไปสู่ความเครียดสะสม และส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตในระยะยาว การมีสติและการปรับจิตใจจะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี และชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กรมสุขภาพจิต โทรศัพท์ หนึ่งสามสองสาม ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด